สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเก้งถูกรถสวยจริงตรงปกนะคะ กับน้ำหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่งจะมารีวิวกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะ คันนี้เป็น Generation ที่ สี่ บอกเลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่กำลังปรับสภาพนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ และคันนี้ค่ะเป็นรถที่การันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไฟไหม้การันตีเดิมๆนะคะ เอาละค่ะ คันนี้เป็น Generation ที่ สี่ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันใครที่กำลังมองหา Toyota Vios สีเทาดำนะคะ สีที่ดูดุดันดูเท่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าปรับสภาพและสวยแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมอย่างนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนได้เป็นกรอบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยคันนี้เป็นตัว E นะคะ ก็เป็นตัวรองท็อปนะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ก็ได้กระจังหน้านะคะ แล้วก็ได้แม็กนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นแม็กจาก Gen สี่ ด้วยนะคะ ก็เป็นแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ได้คันนี้นะคะ ได้ด้านข้างสวยๆไปเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ก็คันนี้ก็จะแตกต่างจาก Gen สามแล้วก็คือได้เป็นในส่วนของไฟกรอบไฟหน้ากระจังหน้านะคะ แม็กนะคะ ก็เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งบอกตอนท้ายดีกว่านะคะ ได้เป็นอ่ากระจกเดิมรอบคันค่ะ ได้เบาะหนังในเรื่องของความปลอดภัยถุงลมนิรภัยสองใบ คันนี้จะได้เป็นเบาะเบจสีเบจนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สี ไม่ใช่สิ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า แล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะคะ อันนี้คือแผงประตู กระจกทั้งสี่บานเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็น สีเบจเช่นเดียวกันนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีดำสลับกับสีเบจเป็นสี two-tone นะคะ ก็อย่างที่บอกในเรื่องของความปลอดภัยถุงลมนิรภัยสองใบนะ แล้วก็คันนี้ได้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power สามก้านนะคะ สีดำ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันค่ะ คันนี้ได้เป็นไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลกว่าๆนะคะ นี่เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังติดป้ายอยู่เลยนะคะกำลังปรับสภาพเนาะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูด้านหลังอย่าตกใจไปล่ะนะคะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็อ่า แอร์เป็นแบบหมุนอนาล็อก อันนี้เป็น power outlet เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ คันนี้สภาพภายในสวยนะ สวยมาก ไมล์ถือว่าไมล์ไมล์น้อยนะ ไมล์ระยะทางเหมาะสมนะคะ เสียง เสียงดังฟังชัด มาดูคอนโซลด้านหน้ากันดีกว่า มาดูห้องเก็บเอกสาร ช่องเก็บเอกสารนะคะ อันนี้เป็นลำดับที่หนึ่งเห็นไหมเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ เจ้าของเดิมอันนี้เป็นเป็นบริษัทนะคะ เป็นรถบริษัทปลดระวางมา เป็นรถบริษัทปลดระวางมานะคะ นี่นะคะ ให้ดู อันนี้ยังเป็นลำดับที่หนึ่งอยู่เลยนะคะ ใครได้ไปคันนี้นะคะ เพชรยนต์เป็นลำดับที่สองก็จริง แต่ไม่มีใครขับแน่นอนนะคะ ลูกค้าเป็นมือสองแท้แน่นอน อันนี้เป็นกระจกมองหลังมีตัวตัดแสงนะคะ ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้าเราจะเช็คสภาพให้นะคะ ไฟติดไหมนะคะ คันนี้มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะ แต่ไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารไม่มีนะคะ ตัว E อันนี้เป็นตัว E นะคะของ Vios การันตีโครงสร้างเดิมเลยนะคะ มาดูในส่วนของขอบยางประตูกันบ้างเนี่ยค่ะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ เราให้ดูได้นะคะ เปิดดูได้เลยมาดูมาเช็คสภาพรถได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เราตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสามโรงสามไม่ใช่สาขาสามสี่โรงสามนะคะ เป็นโกดังเก็บรถที่เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่น้ำหนึ่งมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชม เหลี่ยมด้านข้างเดิมๆสภาพสวยนะคะคันนี้เดี๋ยวปรับสภาพเรียบร้อยเพราะว่าคันนี้อยู่ในขั้นตอนกำลังปรับสภาพน้ำหนึ่งให้ดูอย่าตกใจไปนะคะ อันนี้เขาเอาเบาะไปเก็บงานอยู่นะคะ เราขายรถที่ปรับสภาพก่อนถึงมือลูกค้านะคะ อันนี้เขากำลังไปเก็บงานอยู่ แล้วก็คันนี้นะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ กระเป๋าใส่เอกสารอยู่ทั้งสองเบาะเลยทั้งด้านหลังผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะคะ กระเป๋าใส่เอกสาร อ่า เดี๋ยวดูในส่วนของด้านข้างประตูอีกสักนิดนึงนะคะ รอยตะเข็บเดิมจากโรงงานค่ะ นี่รอยเมคอัพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งทั้งสี่ฝั่งอันนี้สามารถเปิดดูได้ การันตีโครงสร้างเดิม เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ทุกๆท่านได้รับชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องด้านหน้าด้วย คันนี้ได้เป็นกระจกอ่าได้เป็นฟิล์มลามิน่านะคะ คันนี้ได้เป็นฟิล์มลามิน่ากระจกเดิมรอบคันค่ะ เสารับสัญญาณนะคะ นี่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ กระจกด้านหลังไฟเบรกดวงที่สาม ท้ายเดิมๆ โลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะไฟทับทิมสวยๆ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ อันนี้น็อตด้านท้ายนะคะ น็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ ซีลซิลิโคนด้านหลัง นี่นะคะ ไม่มีรอยขรุขระ ไม่มีรอยขรุขระคันนี้นะคะ ด้านหลังไม่ได้ทำสีมา ไม่ได้เก็บงานมา เพราะว่าฝั่งนั้นไม่มีรอยไขเนาะ ฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะไขข้างเดียวนะคะ ก็ไม่มีรอยไขเช่นเดียวกัน รอยร่องน้ำนะคะ เดิมๆไฟท้ายเดิมค่ะ คันนี้นะคะ ไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะ เอามาดูในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ รองรับทางเลือก อี แปดห้า ด้วยนะคะ แล้วก็ เก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ นะคะ ไฟท้ายก็เดิมนะคะ ไฟท้ายเดิมๆ คันนี้ด้านหลัง อ่ะยางอะไหล่นะคะ คันนี้ไม่ได้มียางอะไหล่ให้ แต่ว่าก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะใส่ในส่วนของยางอะไหล่ให้ แล้วก็พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงให้ทุกคัน ให้ทุกคันนะคะ คันไหนไม่มีเราใส่ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของซีลด้านหลังด้านท้ายสีไข่ไก่นะคะ เดิมแท้ไม่มีรอยคราบรอยจมน้ำ น้ำขังนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ สภาพเดิมสวยเนี่ยค่ะ ซีลซิลิโคน สีไข่ไก่ก็อาจจะมีคราบรานิดนึงเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นรถผ่านการใช้งานมาแล้ว คานด้านหลังค่ะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆค่ะ คันนี้สภาพสวยสมบูรณ์ปรับสภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็พร้อมปล่อยถึงมือลูกค้า อันนี้ได้ด้านหลังเดิมๆ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อ่ะ นี่นะคะ อันนี้เบาะห้องผู้โดยสารกำลังไปเก็บงานอยู่ เพราะว่าคันนี้น้ำหนึ่งบอกตั้งแต่แรกแล้วเนาะ เป็นรถที่กำลังปรับสภาพนะคะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆจากโรงงานค่ะ อันนี้นะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เอารถออกไปแล้วนะคะ แล้วมี warranty ให้ สามสิบ วันด้วย ให้ สามสิบ วันเลยนะคะ อ่ะ ฝั่งนี้ อ่ะ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ให้ดูทั้งสี่บานประตูเลย ให้ดูทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ อันนี้แผ่นเพจติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ น้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ในเดือนกรกฎาคมมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อน สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อน ห้า ปี และ สองจุดเก้าเก้า ผ่อน หก ปี เจ็ด ปี คันนี้เอาเปิดด้านหน้าแล้วเนี่ยนะ <laughs> คันนี้นะคะ ก็ถ้าผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนยาวๆ เจ็ด ปี คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน ประมาณ หกพันสามร้อย ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ หกพันสามร้อย ค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ฟรีดาวน์หรือออกรถศูนย์บาท สามารถจัดได้ จัดได้เต็ม ออกรถศูนย์บาทก็ได้ ฟรีดาวน์ก็ได้นะคะ คันนี้ อ่ะ มาดูห้องเครื่องค่ะ เป็น generation ที่สี่แล้วนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นฝาครอบเครื่องสีขาว เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ การันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ อันนี้คือเครื่องสตาร์ทรถอยู่นะคะ ก็ไม่มีน้ำมันกระเด็นกระดอน ไม่มีของเหลวนะคะ ไม่มีของเหลว อันนี้เบ้าโช้คค่ะ เดิม อันนี้ก็น็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข นะคันนี้เดิมเลยนะคะ ไม่มีเก็บรายละเอียดมาเยอะเลยนะคะคันนี้แสดงว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถได้ดีมาก ไมล์แสนเก้าก็ถือแสนเก้าร้อย แสนเก้าพัน แสนเก้าพันถือว่าเป็นระยะทางที่เหมาะสม อ่ะให้ดูคานด้านล่างเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยเชื่อม รอยเย็บอาร์คเดิมๆคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รอยอาร์คเดิมๆนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ ย้ำอีกหนึ่งทีค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน กิโลกว่าๆราคาตั้งขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ได้ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ผ่อน สี่ ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้า และผ่อน หก ปี เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า แต่ถ้าใครอยากผ่อนสบายๆ แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปี คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กับอีก สามร้อย ประมาณนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ